ามสองไปครับ
สวัสดีค่ะ สลักจิต ดวงจันทร์ค่ะ วันนี้มาทักทายแฟนเพลงนะคะ แล้วก็สำหรับญาติเพลงด้วยนะคะสำหรับคอลูกทุ่งกันนะคะ กับรายการโอ้โหลูกทุ่งนะคะ วันนี้มาพูดคุยกันค่ะ
ตอนนี้ล่าสุดทำอะไรอยู่บ้างครับ
ตอนนี้ก็เป็นแม่ค้าค่ะ เป็นแม่ค้าเปิดร้านพระเครื่องอยู่ที่พันทิพย์ชั้นสามงามวงวานค่ะ ชื่อร้านมงคลพระเครื่องแวะไปทักทายกันได้นะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็ตอนนี้จะทุกวันเสาร์อาทิตย์จะเจอกันที่วัดทับกระดานนะคะ ก็จะไปยืนจำหน่ายพระเครื่องของพี่พึ่งอยู่พระคุณแผนรุ่นพายแม่พุ่มพวงนี่แหละจ้ะ
ครับส่วนงานเพลงนะครับ
งานเพลงตอนนี้กำลังทำอยู่ชื่อเพลงกลิ่นสีขาวแป้ง ก็จะเป็นเพลงที่เกี่ยวกับพูดถึงพี่พึ่ง แล้วก็ความหมายถึงน้องคิดถึงพี่อะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับหมายความว่าคือกลับมาทำเพลงอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ก็ยังไม่ทิ้งวงการเพลงเพราะว่าอาชีพนี้ทิ้งไม่ได้ เพราะว่าเป็นอาชีพที่ตัวเองรักด้วย แล้วก็ยังแฟนเพลงทุกคนยังยังยังรักพี่พึ่งอยู่ แล้วก็ยังอยากให้เราไปถ่ายทอดเพลงนี้ให้ให้ฟังจะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเพลงของพี่พึ่ง เพลงอะไรก็ตามที่เป็น เกี่ยวกับพี่พึ่งอ่ะเขาอยากให้น้องๆไปร้องให้ฟังขณะไปร้องเพลงตัวเองเขายังให้หยุดเลยอ่ะเขาอยากฟังเพลงพี่พึ่งมากกว่า
ครับอ่ะฝากถึงแฟนๆที่กำลังชมโอ้โหลูกทุ่งครับเชิญครับ
ค่ะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ ไปเจอกันได้แล้วก็ที่วัดกระดานด้วย แล้วก็ที่สวนพระด้วย แล้วก็ตามงานร้องเพลงด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ สลักจิต ดวงจันทร์ฝากชื่ออีกไว้นิดนึงนะคะ